สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมและสมาชิกทุกท่านนะครับก็สำหรับคลิปนี้เป็นสูตรหลักสิบบนตัวเดียวที่2สูตรครับ ก็จะมาลงให้ลุ้นกันต่อสำหรับงวดวันที่1สิงหาคม 2565 นะครับ ซึ่งทั้ง2สูตรอันนี้นะครับ ก็งวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับ ไม่เข้าที่หลักสิบนะครับ แต่ไปสลับอยู่ในตำแหน่งอื่นนะครับ ก็เรามาดูกันนะครับ ซึ่งสูตรอันนี้นะครับ ได้ตัวเด่นที่เลข4นะครับผลที่ออกนะครับสำหรับงวดวันที่16กรกฎาคมนะครับก็คืองวดที่แล้วนะครับ ก็ออกที่4 0 5นะครับผลที่ออก ซึ่งเลข4ตัวนี้นะครับก็ ไปเข้าที่หลักร้อยนะครับ สลับอยู่หลักร้อยนั่นเองนะครับก็ถือว่า พลาดนะครับพลาดไปงวดเดียวนะครับก็เราจะมาตามกันต่อนะครับ ก็ถือว่า ยังเป็นตัวเด่นได้อยู่นะครับ เห็นไหมครับก็ยังมาอยู่นะครับ ถ้ามาดูสูตรที่2อันนี้นะครับงวดที่แล้วนะครับทำได้ที่เลข5นะครับ5ตัวนี้ครับไม่มาที่หลัก10นะครับ แต่5ตัวนี้นะครับไปอยู่นะสลับอยู่ที่ตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ จะได้แบบนี้นะครับ ก็เราจะมา ลุ้นกันนะครับกับสูตร เด่นหลัก10นะครับที่2สูตรอันนี้นะครับซึ่งงวดที่แล้วนะครับเลขไม่ชนกันนะครับซึ่งผลสุดท้ายมันมา ทั้ง2เลขนี่นะครับ4และ5นะซึ่งมันมาคู่กันนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ สูตรแรกนะครับก็ไปอยู่ในหลักร้อยนะครับส่วนสูตรที่2นะครับ เข้าที่หลัก หน่วยนะครับ งวดใหม่นี้นะครับเรามา ดูกันนะครับพร้อมกับวิธีทำนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ เรามาดูนะครับวิธีทำสูตรแรกนะครับเด่นหลัก10ตัวเดียวนะครับก็ งวดนี้นะครับ จะกลับมาเข้าที่ในตำแหน่งหลัก10ได้ต่ออีกหรือไม่นะครับ ก็เรามาดูนะครับวิธีทำนะครับก็ เราใช้ผลรางวัลนะครับที่ออก เรามา บวกกันนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นเลขท้ายนะครับก็จะเรียงให้ไว้นะครับ จากเลขท้ายครั้งที่1นะครับไปถึงเลขท้ายครั้งที่4แบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีทำนะครับสำหรับสูตรแรกนะครับก็เราจะใช้หลักแสนมาบวกกับหลักหมื่นครับบวกกับหลักสิบบนหน่วยบน2ครั้งนะครับ ก็มาบวกกับหลักร้อยนะครับเลขหน้าครั้งที่2นะครับ2ครั้งนะครับ บวกกับหลัก10นะครับเลขหน้าครั้งที่2บวกด้วยหลักหน่วยนะครับเลขท้ายนะครับครั้งที่1บวกด้วยหลัก10เลขท้ายครั้งที่2แบบนี้ครับก็สุดท้ายบวก ด้วย8คงที่อีกครั้งครับก็เรามา บวกดูกันนะครับ 6บวก2ครับเป็น8 8บวก0บวกกับ0ก็ยังเป็น8นะครับ8บวกกับ6ครับเป็น14บวกกับ3เป็น17นะครับ7บวกกับ9นะครับเป็น6 6บวก6เป็น2 2บวกกับ8คงที่อีกครั้งนะครับ จะมีค่าเป็น0ซึ่งงวดที่แล้วนะครับผลออก405นะครับ เข้าที่หลักร้อยนะครับไม่มาในหลัก10นะครับก็ถือว่าพลาดไปนะครับก็งวดนี้เราจะมาตามต่อนะครับเผื่อสูตรอาจจะกลับมาเข้านะครับในตำแหน่งเดิมก็ได้นะครับฉะนั้นงวดนี้นะครับจะได้เลขเด่นนะครับอยู่ที่เลข0นะครับ0อีกแล้วนะครับก็ยังเป็นตัวเดิมนะครับงวดที่แล้วนะครับออก405ครับวันนี้ก็ยังได้ที่เลขนี้นะครับเลข0ครับ ก็ เป็นเลขที่มาแรงนะครับในตำแหน่งหลัก10นะครับ01นะครับได้สังเกตไหมครับชอบมาที่หลัก10หน่วยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นผลคำนวณงวดใหม่นะครับ งวดวันที่1สิงหานะครับทำได้ที่เลข0นะครับเลข0เลขชอบมาในตำแหน่งเดิมนะครับได้สังเกตไหมครับตั้งแต่งวดนี้นะครับ807นะครับ7มาที่ตำแหน่งเดิมนะครับ ในงวดล่าสุดนะครับที่ผ่านมานะครับ4มาในตำแหน่งเดิมนะครับฉะนั้น งวดใหม่นะครับ เลข0ตัวนี้นะครับ จะมีมาในตำแหน่งเดิมอีกหรือเปล่านะครับ มันมีโอกาสนะครับซึ่งสูตรนี้นะครับก็ถือว่า เป็นสูตรเดินดีนะครับเดินดีอยู่นะครับ งวดที่แล้วก็ยังติดมาอยู่นะครับที่หลักร้อยนะครับ งวดนี้นะครับ ก็ถือว่ายังเด่นนะครับเลข0ตัวนี้นะครับ วันที่1สิงหานะครับ ถัดมาดูสูตรที่2นะครับ เรามาเทียบดูนะครับจะชนกันหรือไม่นะครับสูตรที่2อันนี้นะครับงวดที่แล้วทำได้ที่เลข5นะครับ ซึ่งผลออก405นะมันไม่มาที่หลัก10งวดใหม่นะครับเรามาดูต่อนะครับ เราจะมาคำนวณดูนะครับ วิธีทำนะครับสูตรที่2เราใช้หลักหมื่นบวกกัน1ครั้งบวกด้วยหลักหน่วยบน1ครั้งครับบวกกับหลัก10เลขหน้าครั้งที่1ครับบวกกับหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2ครับก็บวกกับหลัก ร้อยนะครับเลขหน้านะครับครั้งที่3เลขท้ายครั้งที่1ครับก็บวกกับ หลัก10นะครับเลขท้ายครั้งที่1ครับก็บวกด้วยหลักร้อยครับเลขท้ายครั้งที่2นะครับและสุดท้ายบวกกับ5คงที่อีกครั้งนะครับ ก็ แบบเดียวกันงวดก่อนนะครับเรามาบวกกันนะครับ จะได้ที่เลขตัวไหนก็มาบวกกันได้เลยนะครับ2บวก5นะเป็น7นะครับ7บวก5นะเป็น12นะครับ2บวกกับ8ครับเป็น20นะครับ0บวกกับ4นะครับ ก็จะเป็น4 4บวก7เป็น11นะครับ บวกกับ0บวกกับ5นะครับบวกกันแล้วครับจะมีค่าเป็น6นะครับ ซึ่งเลขไม่ชนกันอีกแล้วนะครับสูตรที่2ได้ที่เลข6งวดที่แล้วนะครับก็ไม่ชนสุดท้ายมันมา คู่กันนะครับ4 5นะครับจากนั้นงวดนี้ก็เหมือนกันนะครับเลขไม่ชนกันนะครับ ก็ฝากพิจารณาด้วยนะครับ เลขไม่ชนกันอีกแล้วนะครับ แต่ว่า จะมี สูตรเด่นนะครับสูตรเด่นบนครับที่เป็นเลขคู่นะครับมันมี เลข0นะครับที่มันคู่กันกับเลข5นะครับส่วน สูตรอันนี้นะครับเลข6นะครับซึ่งมันคู่กันกับเลข7นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดู สูตรเด่นที่เป็นเลข2ตัวนะครับก็คือ2สูตรอันนี้นะครับ ฉะนั้นมันมีโอกาสนะครับที่ สูตรนะครับสูตรหลักสิบนะครับที่มันไม่ชนกันนะครับสำหรับงวดนี้ สูตรอันที่2นะครับได้ที่เลข6นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับเลขมัน ชนกันนะครับแบบนี้ครับ อันนี้นะครับสูตรหลักสิบถูกไหมครับ แต่มันสลับอยู่หลักหน่วยนะครับส่วนอันนี้เป็นสูตรเด่นนะครับ สูตรเด่นซึ่งมันมาได้ทั้ง110หน่วยนะครับ เด่นบน2ตัวนะครับซึ่ง งวดที่แล้วนะครับทำได้ที่5 6นะครับอันนี้นะครับชนที่5นะครับงวดนี้ครับชนที่เลข6นะครับแต่สูตรนี้นะครับก็จะยึดไว้ที่2ตัวนะครับจะเด่น6และ7ครับซึ่งมันมาได้นะครับอย่างน้อย1ตัวนะครับ6และ7ซึ่งก็มีชนกันที่6นะครับ ถ้าการพลาดก็จะเพิ่ม7เข้าไปก็ได้นะครับถัดมาดู สูตรอันนี้ครับงวดที่แล้วทำไปที่เลข4นะครับ ซึ่ง2สูตรมันไม่ชนกันนะครับกับที่เป็นเด่น2ตัวนะครับฉะนั้นก็มันมาครบเลยนะครับ2สูตรนะครับมาดูนะครับ แต่ว่างวดนี้นะครับเลขมันชนกันเห็นไหมครับมันมาชนกันกับสูตรเด่น2ตัวอันนี้ที่ยังไม่พลาดเลยครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นสูตรเก่านะครับ สูตรเก่าที่กลับมาเข้า6งวดไปแล้วนะครับนี่ เห็นไหมครับสูตรมันมีพลาดแค่งวดเดียวครับจากนั้นสูตรก็กลับมาเข้านะครับมันมีโอกาสนะครับ ฉะนั้นก็นี่ครับจะชนที่เลข0ถูกไหมครับฉะนั้นก็จะมี คู่0 5ที่เด่นนะครับอย่างน้อยก็1ตัวนะครับ0และ5นะครับก็ให้เราเลือกเอานะครับ ก็ถ้าตรงกับที่เราชอบด้วยก็จัดไปนะครับเอาไปคู่กันนะครับกับที่เป็น สูตร อันนี้ครับสูตร6 7นะครับซึ่งเลข6ตัวนี้นะครับมันก็มาได้ที่หลัก10และหลักหน่วยนะครับ6 7นะครับก็จะเด่น10หน่วยนะครับ ซึ่งงวดที่แล้วนะครับเด่นที่5มาที่หลักหน่วยนะครับก็งวดนี้นะครับก็อาจจะเด่นอยู่ที่10หน่วยนะครับเลข6ตัวนี้นะครับ ถ้าการพลาดก็นี่ครับ6และ7นะครับซึ่งมันเด่นทั้ง2ตัวนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนเลขวิ่งนะครับงวดที่แล้ว วิ่ง5นะครับ สู่วิ่งตัวเดียวนะครับคืออันนี้ นะครับ ซึ่งทำได้ที่ เลข4ครับงวดใหม่ครับ ลืมลงวันที่ให้ไว้นะครับฉะนั้นก็จะมาลงให้ชมกันนะครับในคลิปนี้ วันที่1สิงหาคมนะครับ จะแคปไว้ดูก็ได้นะครับเลขวิ่งครับสถิติอันนี้ครับ เป็นสูตร ที่ข้าวนะครับ สูตรที่ข้าวจีนนะครับ ซึ่งเลขวิ่งนะครับ ก็เข้ามาแล้ว3งวดซ้อนนะครับที่สรุปให้ไว้นะครับเลขวิ่ง เข้ามาแล้ว3งวดครับ ยังไงจะมีสรุปเลขวิ่งมาให้ชมกันนะครับอีกเช่นเคยนะครับซึ่งงวดที่แล้วสรุปเลขวิ่งให้ไว้ที่4และ5นะครับ ผลที่ออกนะครับ405นะครับซึ่งมัน มาคู่กันนะครับ4และ5นะครับ ส่วนเลขเด่นก็จะมาลงให้ชมกันนะครับซึ่ง2สูตรนี้ก็ติดมาครบเลยนะครับ509เห็นไหมครับ งวดที่แล้วนะครับก็พลาดนะครับ พลาดที่ จับชุด3ตัวตรงนะมันพลาดนะครับก็ถือว่ายังเข้าที่คู่ท้ายอยู่นะครับ ก็จะมาทำแบบนี้ให้ชมกันนะครับอีกเช่นเคย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นสูตรเด่นนะครับ สูตรเด่น เด่นบนนะครับ ก็จะเหลือ2สูตรอันนี้นะครับงวดที่แล้วก็เข้านะครับ2สูตรนี้นะครับ เห็นไหมครับ4 5ซึ่งมันมาทั้ง2เลขนี้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับ เด่นที่หลักหน่วยนะครับแต่มันสลับอยู่หลัก10นะครับ30ครับ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะครับ ทีนี้เรามาดูที่เป็นสูตรนี้กันนะครับ เดี๋ยวจะลงให้ในคลิปนี้เลยนะครับสูตรเด่น หลักหน่วยนะครับ แต่มันไปเข้าที่หลัก10นะครับ วันที่ผ่านมานะครับ อันนี้ ซึ่งผลออกนะครับ405นะครับ ก็ไปติดอยู่ที่หลัก10นะครับก็ถือว่ายังเป็นตัวเด่นได้นะครับ งวดใหม่นี้นะครับ สูตรนี้นะครับใช้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่จะเป็นเลขท้ายนะครับซึ่งเราใช้เลขท้ายครั้งที่3เลขท้ายครั้งที่4นะครับ ซึ่งจะเรียงให้ไว้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับวิธีทำนะครับ นี่ก็เขียนไว้ให้แล้วนะครับซึ่งเราจะใช้หลัก หน่วยล่างนะครับบวกกัน2ครั้งนะครับ ก็บวกด้วยหลัก10หน่วยนะครับเลขท้ายครั้งที่1แบบนี้นะครับก็บวกด้วยหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2และสุดท้ายบวกกับ7คงที่อีกครั้งครับ6บวกกับ7ครับเป็น3 3บวกกับ9นะครับเป็น2 2บวกกับ1เป็น3กับ7คงที่อีกครั้งครับ เป็น0ซึ่งบวกกันแล้วนะครับ วิธีทำก็ตามนี้นะครับ หน่วยล่างบวกกัน2ครั้งบวกกับ10หน่วยเลขท้ายครั้งที่1ครับ แบบนี้นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับจะบวกกับแต้ม7อีกครั้งครับตามนี้เลยนะครับ ฉะนั้นงวดนี้นะครับก็จะเด่น10หน่วยนะครับที่07นะครับ เลข0อีกแล้วนะครับ จะเด่น07นะครับ งวดที่แล้วทำได้30ติดมาที่เลข0ครับ งวดนี้นะครับ07นะครับ ก็ เรามาลุ้นกันนะครับ ซึ่งงวดนี้เลขมันชนกันอยู่นะครับทำให้เลขไม่เยอะนะครับ หลักๆก็จะมีตัวเด่นมี0มี4มี7นะครับและมี5และมี6ฉะนั้นสูตรจะมีเป็นคู่นะครับ เดี๋ยวในคลิปถัดไปนะครับจะมาจับคู่ โต๊ดนะครับคู่โต๊ด3ตัวบนนะครับซึ่งเราจะได้ประมาณ8ชุดนะครับ8ชุดโต๊ดนะครับก็จะเป็นชุด3ตัวโต๊ดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะมาทำให้ชมกันนะครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับก็มาให้ดูสูตร ที่เข้านะครับ สูตรที่เข้าก็จะมีตัวเด่นอันนี้นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ เด่นบน2ตัวครับ ซึ่งวันนี้เลขมันชนกันนะครับ อันนี้จะเป็นเลขวิ่งครับวันนี้ครับใครชอบเลข4ก็นี่เอาไปวิ่งได้เนี่ยซึ่งเลข4ตรงนี้มันมา2งวดไปแล้วนะครับ วันนี้จะมาต่อได้อีกหรือเปล่านะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะประมาณนี้นะครับ ฝากเป็นแนวทางนะครับ นี่ครับ นี่เป็นสูตรเด่นนะครับหลัก10งวดที่แล้วนะครับ2ตัวนี้มาด้วยกันครับงวดนี้ก็ไม่ชนกันอีกแล้วนะครับ ก็ฝ่ายเพียงเท่านี้นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ยังไงก็จะมีสรุปนะครับให้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ